ท่านที่สองค่ะ เรียนเชิญคุณคริสกฤษดนุเดชกุลผู้บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทดนุเดชอุตสาหกรรมจำกัดผู้ผลิตถุงขยะแชมเปี้ยนค่ะ สวัสดีค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ค่ะที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ สามารถนั่งได้เลยนะคะนี่วันนี้นะคะเราจะมาถกกันในเรื่องของปัญหาที่หลายท่านกำลังกังวลกันนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของขยะนะขยะที่กำลังล้นแล้ววิธีการแยกขยะที่ถูกต้องเดี๋ยวขออนุญาตให้แต่ละท่านเนี่ยทำการแนะนำตัวเองกันสั้นๆให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ เริ่มจากใครดีอ่ะคุณโตโน่ก่อนละกัน
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมชื่อโตโน่ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมคริสนะครับ มาจากขยะแชมเปี้ยนครับ
ขยะแชมเปี้ยนใช่ไหม
วิกิตเศรษฐ์ครับที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ
อ่าโอเคก็พอได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคุณโตโน่เองเนี่ยก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมมาหลายปีช่วยอัปเดตหน่อยคุณโตโน่ทำอะไรอยู่บ้าง
จริงๆแล้วตอนนี้ก็ หลังจากไหว้ สำหรับช่วยโรงพยาบาลของฝั่งนครพนมแล้วก็แขวงคำม่วนครับ เป็นเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของการตามฟังผลมากกว่าครับ ว่าหลังจากที่ศูนย์หัวใจสร้างเสร็จแล้ว อุปกรณ์ได้ครบหมดแล้วในแต่ละเดือนเราช่วยผู้ป่วยได้กี่คน มีเคสอะไรบ้างอะไรครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ หลายๆอย่างในชีวิตทำสำเร็จ แล้วครับ อยากเป็นนักแสดง อยากเป็นนักร้อง อยากมีชื่อเสียง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่สำเร็จ คือผมอยากให้ประเทศของผม อยากให้บ้านของเราอ่ะ มันน่าอยู่ขึ้นในยุคของผม ในยุคที่เรามักจะได้ยินเสมอว่าเราอยากทำเพื่อลูกหลานของเรา เราอยากให้ประเทศของเราน่าอยู่ เราเราอยากทำตรงนั้น ให้เด็กๆได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะคิดเห็นเหมือนกันหรือคิดต่างกันยังไงก็ตาม แต่ทุกคนจะได้ประโยชน์แน่นอน คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ถ้าคนไทยมีอากาศที่ดีๆเอาไว้หายใจ ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ในแม่น้ำไม่มีขยะ อากาศบ้านเราน่าอยู่ ผมว่าทุกคนได้หมดเลยครับ ไม่มีใครเสีย อันนี้เลยเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากให้ให้มันสำเร็จก็เลยทำโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่าง
ก็จริงเรื่องการคัดแยกขยะเนี่ยครับโจทย์ได้รับตั้งแต่ก่อนมารับตำแหน่งอีกครับว่าช่วงหาเสียงพอไปลงพื้นที่ชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะจะแยกขยะไปทำไมเดี๋ยวกทมรถขยะมารับก็มาเทรวมอยู่ดีผมว่าอันนี้คือโจทย์ของความเชื่อมั่นในระบบว่าเอ๊ะเขาไม่เชื่อมั่นในกทมหรือเปล่าก็เป็น ความตั้งใจของท่านผู้ว่าที่ก็ต้องปักหมุดสร้างความเชื่อมั่นตั้งแต่แรกคือก็ต้องสื่อสารกับประชาชนให้ทราบว่าถ้าคุณแยกกทมก็จะไม่เทรวมนะครับโดยที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องแยกละเอียดเหมือนประเทศต่างๆเมืองต่างๆที่ต้องแยกเป็น สี่ห้า ประเภทสิบประเภทนะครับของง่ายๆก่อนสองประเภทซึ่งแค่สองนี้ก็ยังยากมากเลยนะครับขอแค่เปียกกับแห้งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันคือพวกเศษอาหารขยะอินทรีย์คุณดึงอันนั้นออกมาได้ที่เหลือเนี่ยมันสามารถมีมูลค่าได้แล้วขยะอินทรีย์เนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างปัญหามากเช่นคุณใส่แยกขยะมาซะดิบดีเลยมีแก้วมีขวดพลาสติกมีอะไรต่างๆแต่ลืมเทแกงเขียวหวานถุงแกงเล็กๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยแทนที่จะมีมูลค่าขายได้หลายบาทเลยก็กลายเป็นขยะปนเปื้อนก็ต้องส่งให้กทมแล้วก็ต้องไปบ่อฝังกลบอยู่ดีนะครับแปลว่าเราขอสองอย่างหารแยก ง่ายๆเปียกกับแห้งนะครับแล้วก็ขอเราก็กทมเองเนี่ยก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าถ้าคุณแยกแล้วต้องมีระบบจัดเก็บที่ชัดเจนมีรถขยะแยกประเภทมาแล้วอย่างเช่นแชมเปี้ยนเนี่ยมีการส่งเสริมโดยการให้ใช้ถุงนะครับที่เป็นใสหรือว่าสำหรับเศษอาหารโดยเฉพาะคือมันช่วยเหลือประชาชนเนี่ยแหละครับในการทำยังไงให้การคัดแยกของเขามันสะดวกสบายขึ้นไม่ใช่ผลักภาระไปให้กับ ประชาชนอย่างเดียวนะครับก็เลยทำงานร่วมกัน
อย่างมุมมองของคุณคริสนะคะในเรื่องการทำถุงขยะแชมเปี้ยนเนี่ยเรามองว่าปัญหาไหนต้องได้รับการแก้ไขด่วนเลยคะ
ก็อย่างที่คุณพรพลได้ได้พูดไปครับเรื่องเรื่องไม่เทรวมเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเราเราในฐานะของผู้ผลิตถุงขยะ ในมุมมองของบริษัทคือเราผลิต
Eco-friendly นะคะหรือว่าการทำให้กระบวนการจัดเก็บมันดีขึ้นเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญคุณโตโน่ล่ะคะคลุกคลีกับหลายพื้นที่ตอนนี้คิดว่าปัญหาไหนเป็นปัญหาหลักที่ต้องรีบแก้ด่วนเลย
ผม จริงๆมันมีหลายปัญหานะครับแต่ว่าผมว่าเรื่องของจิตสำนึกครับ ผมว่าตรงนี้มันสำคัญนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีจิตสำนึก เราไม่มีเจตนาที่ที่ดีจริงๆก่อนนะครับผมก็กลัวว่า หลายๆอย่างที่เราอยากจะมีเหมือนบ้านอื่นเมืองอื่นเขามันจะผิดเพี้ยนไป นึกออกไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะแก้ไขปัญหานั้นจริงๆแต่เราทำไปเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่เพราะเราอยากได้เงิน สุดท้ายแล้วมัน สมมุติว่าสมมุติว่าอย่างอย่างเช่นผมไปดูงานในประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้ฮะผมไปดูว่าโรงงานกำจัดขยะของบ้านเขาเนี่ย มันเป็นยังไง เขาเผาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เผาแล้วก็ปล่อยควันออกมาครับแต่ว่าควันนั้นเนี่ยมันจะต้องผ่านการกรองก่อน เพื่อไม่ให้มันเป็นพิษกับ ชาวบ้านละแวกนั้นรวมถึงขยะที่เอามาทิ้งเนี่ยก็จะไม่ส่งกลิ่นเหม็นไปถึงชาวบ้าน ไม่ได้รับผลกระทบซึ่งโรงงานกำจัดขยะนั้นๆเนี่ยก็จะใช้งบที่สูงมาก แต่ถ้าเกิดว่า จุดประสงค์ของบ้านเราถ้าไม่มีจากถ้ามันไม่ได้เริ่มจากจิตสำนึกที่ถูกต้องอ่ะ สุดท้ายแล้วโรงงานกำจัดขยะที่ราคาสูงๆนั้น ผมก็กลัวว่ามันจะบิดเบี้ยว ไปแทนที่มันจะ ตรงกับจุดประสงค์นั้นแต่ก็กลัวว่ามันจะผิดเพี้ยนไปผมก็เลยคิดว่าทั้งในเรื่องของคนที่ทำงานทั้งในเรื่องของประชาชนทุกๆคนถ้าเกิดว่าทุกๆคนมีใจเดียวกันนะฮะที่อยากให้บ้านเราดีขึ้นจริงๆผมผมเลยอยากแก้ตรงนั้นครับแต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดก็คงจะเป็นในเรื่องของการทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง บางที คนพูดอาจจะมีอยู่เยอะนะ คนพูดมีเยอะ คนพิมพ์มีเยอะบ้านเรามันไม่ได้ขาดตรงนั้น แต่ขาดคนที่ลงมือทำให้คนเห็น ก็เลยพยายามอะไรที่ จะทำได้ก็พยายามทำอะไรที่จะช่วยได้ก็อยากให้มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับเพื่อก่อนที่ว่าทุกอย่างมันจะสายเกินไป
เนาะ
ครับ
ทำให้เป็นตัวอย่างเริ่มจากจิตสำนึกเอาง่ายๆเริ่มต้นที่บ้านของเราเองนะคะ
ง่ายๆเลยอย่างตอนตอนที่เริ่มเดินเก็บขยะนะหลายๆคนก็จะพูดว่าเก็บทำไมมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
เนาะ
จริงๆแล้วมันต้องไปนู่นเพราะว่าโรงกทมไม่แยกขยะเพราะเหมือนกับที่พี่โฮมบอกอะแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้ว ต่อให้เรามีโรงงานกำจัดขยะที่มันดีมากเลยทำตามระบบแล้วแต่ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันแยกนะ เรา ต่อให้เป็นสุดยอดของโรงงานกำจัดขยะแยกขยะมันก็แยกไม่ได้ถูกไหมฮะสุดท้ายแล้วเตาเผาก็พังเพราะว่าเพราะว่าความชื้นมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยกลับไปย้อนกลับไปที่เดิมครับคุณพี่ว่าถ้าอยากจะแก้จริงๆอยากจะแก้ที่ จิตสำนึกก่อนให้ ปลูกปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับผู้ใหญ่ ครับให้ให้พวกเรากลับมารักกันให้พวกเรากลับมาช่วยกันเพื่อ เพื่อบ้านเราจะได้ไม่ต้องมี พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันสูงมากๆเลย ประเทศกรุงเทพของเราจริงๆมีแม่น้ำหลายสายนะที่มันจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวได้เลยอ่ะแต่กลายเป็นว่าแม่น้ำเหล่านั้นที่ผ่านมามันมันเน่าเสีย มันส่งกลิ่นเหม็น มันไม่ได้เป็นเพราะใครหรอกนะ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ มีส่วนรับผิดชอบกันทั้งนั้นครับผมก็ก็เลยอยากจะแก้ตรงนั้นครับ
เนาะเริ่มกันที่จิตสำนึกก่อนนะคะคุณพรพงศ์ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงพื้นที่กันเยอะเราได้เห็นภาพแล้วว่าปัญหาของเรื่องของขยะการแยกขยะเพราะว่ามันมีขยะเปียกที่มันไปปนเปื้อนกันอยู่นะคะแต่ว่าจากการที่ไปลงพื้นที่มาเนี่ยนะคะอยากให้เล่าให้ฟังกันนิดนึงว่าจากประสบการณ์จริงเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรบ้างที่เราต้องเจอเจอคืออาจจะเป็นเพราะคนยังขาดความรู้ไหมคะเหี่ยว
ครับ
ครับก็ตั้งแต่ที่มาอยู่กทมเนี่ยคิดว่า
มีอุปกรณ์หรือเขาอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่า มันควรแยกอะไรเราต้องได้ไปที่ไหนที่ไหนเราก็แบบเราก็ไปกับบริษัทเอกชนอะไรที่ไปช่วยเขาไปไป educate แล้วก็ไปให้ขยะไปให้ป้ายแบบแยกขยะเขาก็จะได้มีทั้งเขาจะได้แยกด้วยแล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนรายได้เพิ่มเข้าชุมชนด้วยครับเพราะว่ามันสามารถไปส่งต่อได้แต่ก็คือพอไปเดินก็เหมือนเป็น
จริง
inspiration กับตัวเองกับที่บริษัทว่าจริงๆชุมชนทุกคนหลายๆที่เขาก็อยากที่จะแยกนะครับไม่ได้เป็นไม่ได้เหมือนเหมือนเป็นปัญหาที่เหมือนทุกคนอยากที่จะแก้ แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนมากกว่าครับ
จริงอันนี้เห็นด้วย คือบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความเขามีจิตสำนึกนะเขาก็อยากจะช่วยนะเพียงแต่เขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วก็ยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องดังนั้นการที่เราไปมอบส่งต่อความรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน คุณโตโน่ก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ด้วยนะคะกับกิจกรรมของแชมเปี้ยนเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงเราอยู่กับแชมเปี้ยนมา ห้าปีแล้วฮะ
อุ้ยนานมากเลยนะ
ห้าปีแล้วก็ทำมาตลอด
ตั้งแต่วันแรกปีแรกจนถึงตอนนี้คุณว่ามันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่
ก็ชื่นใจนะ
ได้ยินพี่พงศ์บอกว่าปริมาณขยะในกรุงเทพอะฮะจากเมื่อก่อนมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ เก้าพัน นะ เก้าพัน กว่าตัน อย่างน้อยมันก็ลดลง แต่ว่าผมเชื่อว่าพวกถ้าพวกเราช่วยกัน มันจะลดลงได้มากกว่านี้อีก โอเคถุงขยะแชมเปี้ยนพี่พงศ์กทมผมจะมาบอกว่าทุกคนเราต้องช่วยกันแยกขยะนะต้องช่วยกันแยกขยะนะแต่ ถ้าเกิดว่าเราลองนึกนะฮะ อันนั้นน่ะคือหนึ่งในวิธีการการแก้อย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราลดกันได้ตั้งแต่ต้นทางเลยฮะ คือหมายถึงว่าช่วยกันใช้ขยะพลาสติกครั้งเดียวทิ้งพวกนี้ให้น้อยลงเลยแทนที่เราจะมาเหนื่อยแยกด้วยแต่กลายเป็นว่าจากเมื่อก่อนเวลาผมไปซื้อชานมไข่มุกหรือ ซื้อผลไม้ เข็นอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะใส่แตงโมถุงหนึ่งมะม่วงถุงสับปะรดถุง แล้วก็เอาถุงพลาสติกอีกถุงหนึ่งครอบสามถุงนั่นอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ เท่ากับตอนนั้นเนี่ยขยะในมือผมเนี่ยที่เราจัดการไม่ได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ห้าชิ้นแล้วใช่ไหมฮะเป็นไปได้ไหมที่เราจะรวมมันไว้แค่ถุงเดียวพอ จากลองลองนึกดูฮะบ้านเราประเทศเรามีเจ็ดสิบล้านคนนะ ลองลดกันแค่คนละสองชิ้นก็ได้ครับ คนที่ใช้ถุงพลาสติกลดลงจากสี่ถุงต่อวันเหลือสองถุง พี่ๆที่ยังดูดบุหรี่อยู่ ไอ้ก้นบุหรี่ลองดูดน้อยลงสักสองมวนพี่ไอ้ก้นบุหรี่นั้นก็ลดลงแล้วสองมวนเอาเจ็ดสิบล้านคูณสี่ดูฮะ เจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดสองร้อยแปดสิบล้านชิ้นนะฮะที่ประเทศเราจะลดลงจากการที่คนไทยใช้ขยะเอ่อสร้างขยะ กันน้อยลง